สวัสดีครับผม วันนี้ก็มา เพาะ ต้นกล้านะครับ ใส่รถดำนาด้วย ดินนะครับผม ก็จะมีวิธีการทำอย่างไรก็ชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับผม นี่ก็เป็นดินนะครับ ที่เรา ร่อนแล้วนะครับผมก็เอามา เติมใส่กระบะ นะฮะ สาเหตุที่ใช้ดินก็เพราะว่า จะดำนา แค่หนึ่งไร่นะครับผมเลยไม่ได้สั่งแกบดำมานะครับ แกบดำตอนนี้ก็ค่อนข้างมีราคาเหมือนกันนะครับผม ก็ใช้ไร่เดียวก็ประมาณห้าสิบถาดก็เลยเอาดิน นะครับดินก็จะหาได้ง่ายกว่าก็เลยใช้ดินนะครับผม แต่ปัญหามันก็มีเพราะว่าดินมันจะหนัก แล้วอันนี้ก็เป็นเครื่อง โรยข้าวนะครับ ซื้อมา เป็นมือสองนะครับจากเก่าญี่ปุ่นนะครับผม นี่นะครับ เราใส่ ดินในถาดเพาะนะฮะ เตรียมไว้อย่างดีนะครับผม เครื่องตัวนี้ก็ มีขนาดพอดีกับถาดเพาะของ เราเลยนะครับผม ข้างในมันก็จะมีเป็นลูกกลิ้งนะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านี่นะครับผมจะเป็นหลุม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  เราสามารถปรับตั้งระยะได้นะครับจะให้ข้าว โรย หนาแค่ไหนก็ได้นะครับโดยปรับตุ่มนี้นะครับปรับขึ้นปรับลง นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ นะครับว่า ไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้มันจะทำงานได้ จะได้ดีหรือเปล่านะครับอันนี้หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับผม หมุนแบบนี้นะครับ อนาคตอาจจะ ได้วางมอเตอร์นะครับผม พอเราหมุนแล้วลูกกลิ้งพวกนี้ก็จะหมุนตามไปด้วยนะฮะ เพราะว่าจะมีสายพานเกี่ยวกันไว้ นี่นะครับ หลายท่านอาจจะอยากรู้ราคานะครับ ก็เครื่องตัวนี้ซื้อมา สามพันห้าร้อย นะครับผม นี่ครับ ถ้าเราจะให้หนากว่านี้เราก็ปรับได้นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์มันจะดีกว่านี้นะครับเพราะว่า นี่นะครับเวลาเราหยุดข้าวมันจะมากองตรงนั้นนะครับ เวลาเราหมุนอีกทีมันก็จะร่วงมาเยอะเลย คือมันต้องหมุนต่อเนื่องนะครับถ้าเป็นคนต้องใช้ถึงสามคนนะครับ คอยเติมดิน นะครับเติมเติมถาดหนึ่งคนหมุนหนึ่งคนแล้วก็คอยยก เวลาเขาโรยเสร็จแล้วก็ต้องยกเอาไปเลี้ยงอีกหนึ่งคน นี่นะครับ ก็ยก เสร็จแล้วเราก็ เอาดินโรยบางๆทับอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปสองคืนนะครับผมเราบ่มทิ้งไว้สองคืน นะครับ ตั้งไว้
ดูบะล้าง
สิบชั้นนะครับ มันก็จะงอกออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาไปเรียงไว้ ถ้าใครมีนานะครับก็เอาไปเรียงไว้ในนาที่เราเตรียมไว้ได้เลย แต่ สถานที่ของผมไม่มีนะครับผม ก็เลยจำเป็นจะต้องเอาไว้กลางแจ้งแบบนี้นะฮะ แล้วอาศัยรดน้ำนะครับผมรดน้ำให้เยอะๆหน่อยบ่อยๆหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นก้านาโยนนะครับผมเป็นหลุมเพาะข้าว เป็นถาดเพาะข้าวนาโยนกะเอาไว้ซ่อมนะครับ ตรงที่รถดำนามันไม่ติดนะครับผมก็จะเอานะเอาก้าโยนไปโยนซ่อมไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม พอถึงสิบห้าวันแล้วก็ลงมือดำได้นะครับ นี่ก็เป็น พวกต้นหญ้านะครับที่มันขึ้นปนมากระดินนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียที่เราใช้ดินเพาะนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับผม หากว่าวิดีโอนี้พอจะมีประโยชน์บ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ต่อไปนะครับ คลิปหน้าก็น่าจะเป็นการลงมือดำแล้วนะครับผมด้วยรถ ดำนาเดินตาม หกแถวนะครับ ก็ซื้อมานานแล้วครับไม่ได้ใช้นะครับโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ